ว้าดเถอะ ยังงามครับ
โอ้ยแอดเต็มเปี้ย แม่นหางามครับหางาม งาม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 
โอ้ผึ้งแตกรังแล้วครับ
โอ้
วันนี้พามาเลาะมิ้มแถวอำเภอวาปีครับผมแถวบ้านผมนี่แหละครับผมมาเจอมิ้มแล้วรังนึง นี่ครับ เรามาหามิ้มแถวสารคามครับ โอ้หัวน้ำไหม หัวน้ำอย่างใหญ่เลย นู่นครับเพื่อน เดี๋ยวใช้ธูปตีเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวมารอดูว่ามิ้มสารคามจะดุไหม ใช้ธูปตีครับ ลมควันแล้วครับ ผึ้งไม่กลัวควันนี่ มันเถอะแหวกลงไปตัดเลยครับ ดูกันจะใช่ใกล้ๆชัดๆครับผม ว้าดเถอะ ยังงามครับ ต้องละเอียดครับต้องละเอียด อันไหนก็ได้ก็ ทำอย่างระมัดระวังครับ อยู่ต่ำๆ สักครู่ครับผม น้ำไหล น้ำก็ไหลด้า เคาะเลยดีกว่า โอ้โหเหนียวตุ๋ยเลย ไปเดี๋ยวไปเคาะข้างนอกกันเลยครับ โอ้โห ไปครับไปครับไปครับ ไปครับไปครับ ว้าว ไม่อย่างสวย อุ้ย ไม่ โอ้โหเกียรติพรีเมียมครับผม รังนางฟ้าเลยรังนี่ ไปออกกันครับ มาเจออีกรังนึงแล้วครับ อยู่บนนึงครับ นู่น รังสวยเลย พอๆกันนี่แหละครับ สวยเลย พอกันนี่แหละครับ อยู่รับกันเป็นสอดลงมาครับ การแข่ง ดูกันเลยครับ ถึงมาแล้วพี่
ถึงครับถึง ขอแต่งทางก่อนครับ โอ้ยแอดเต็มเปี้ย
น้ำหวาน
แม่นหางงามครับหางงาม
เอาชัว
งาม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 
โอ้ยบ่เหลือนี่
ให้ว่างามเลยล่ะ
หุ่นเดียวกัน
อู้งานนี่ถือหัวมันใส่สองค้อนนะ
ต้องตัดดีๆเนี่ย ใจเย็นๆเดี๋ยว ใจร้อนไม่งั้นเลย
บ่เห็นในค้อนนั่นนะ
ไอ้ก็เป็นนี่กันก่อนล่าสุด
อ่ะ
ไปตีหน้า
อ่ะ เอ็ดหัวหน่อยอู้ตาย
แดกข้างดีๆก่อนตัว
ไอ้เอ็ดขึ้นมาครับนะ
เดี๋ยวไอ้
ผมเอาหัวนี่ใส่ปากเลย หัวแตก เต็มเปี้ย
โอ้หัวแตก
แม่นะครับหัวหนึ่งค่าอีกควันหนึ่ง
โอ้ย
ค่าอีกควันหนึ่งไม่เห็นมันเสียงกันอยู่
ตายแล้ว ลงมาแล้วครับดู สงสัยจะได้กินซะหรอวะนี่ดูทรงเดียว
โอ้
กินมันหมดเด้อ เพียของเลยแบบนี้
งับเลยตี
ว้ายกินเลยแล้วกินมันหมดเด้อ
เอาเลยมันบ่นี่ อุ้ย
นี่ห้างแหลกของเขาเดี๋ยวกิน เบิ่งครับเกียรติหน้าฟ้าไอ้ดีเด้ โอ้ยังสวยครับ นี่ ดูรังนี่นี่
กลับบ้านได้อยู่นี่
ได้อยู่
ได้อยู่มันเศร้าหน่อยแล้ว กลับบ้านก่อน
นี่
เดี๋ยวสิไปกินห้างต่อไป
ไปเดี๋ยวเราเดินทาง
ทางนี้ไปก่อนครับเก็บเตรียม มาหันแหดคอซ้ำเศร้า
ไปต่อครับผม ไป เดินทางต่อครับ นี่กับมาตีชะโดครับก็เลยแวะดูผึ่งดา ชะโดก็ทำหลอกฮักไปแล้ว ชุ่ม <laughs> ไปเดินทางครับ มาเจออีกรังหนึ่งแล้วครับเป็นรังตัวผู้ครับ ผมเดินผ่านไปแล้วครับตะกี้นี่มันบิ๊กมาเจอพอดี แน่นอนจริงๆมันห้างหน่อยพวกครับผมบ่ค่อยใส่ใจเท่าไรทักซ้ำนี่
คนมันหมานเนาะ เลยเด้อ
<laughs> ผมเอาแต่รังใหญ่ๆครับรังนี้มันน้อยครับผมก็เลยมองไม่เห็น เดี๋ยวขึ้นตีกันเลยครับต้องเป็นรังสุดท้ายแล้วครับที่จะได้กลับบ้านแล้ว ได้เวลากลับบ้านแล้วไปลุยเลยครับ ไปแล้วครับ มันนี่ใช้งานครับ โอ้ผึ่งแตกรังแล้วครับ
โอ้
ลุยล้มก่อนไหม
ตาสวนเลยแล้ว
วันแหละ อย่าล้มก่อนครับ ผึ่งโดนก่อนแล้วครับ มีแต่หัวหน้ำครับอ๋อ หลังไม่มีครับมีแต่หัวหน้ำ ทำแต่หัวหน้ำครับผึ่งหลังนี่ ทำมาดีๆนะ จริงดีๆยายมันถือหัวหน้ำขาดนะ ไม่
พูดไม่ต้องเอาหรอกเนาะ
เกินยังดอก
โอ้งามหลาย
ปาดเถอะ
ก็อยากกัดใบอมเด้เนาะ
อุ้ย
ไอ้ผมขอดูดใหม่ทำไม ขอซะโอ้ยหรอก
<laughs>
มันยั่วเกิน
ครับมีแต่หัวหนามครับห้างนี่ ขายเป็นเรื่องเขาต่างราคาเอาครับ
กว่าจะคว้ากันหัวน้ำซะ ไว้จะ
เบย
แตกใส่ปากปูดดีวะ
เอ้ยหัวหนามเนี่ยปิดตาบ่ครับ ห้างบ่มี
อีกห้ามือปิดตาเสียอาทิตย์หนึ่งปิดตา
เอ้ย บ่เฮ็ดบ่ทันเฮ็ดห้างครับอันนี้เฮ็ดแต่หัวหนาม อ๋อ
ผมนัดไว้เนาะ อย่าบ่เอาอะ
<laughs> นี่อีกข้างหนึ่งครับ นี่อีกหลังหนึ่ง ไปกลับบ้านครับวันนี้
จะไปเขียนอยู่บ่ง่วง
หมานมันหมานพี่น้อง สามห้างครับ ผลงานมื้อนี้สามห้างครับผมถือว่าประสบผลสำเร็จครับหาผึ่งว่าปีนี่ หมานเยอะพี่น้อง
ไม่ได้หัวเต็มๆเลย
มาเลาะแถวอำเภอครับ จะได้ก็จะชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้เราไปก่อนครับสวัสดีครับ